อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ 3แข้งไทยบนเกาะอังกฤษใครจะได้เล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนกัน ต้องจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับ 3 นักเตะเชื้อสายไทยบนเวทีลีกลูกหนังอังกฤษ ซึ่งทั้ง 3 คนต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกันทั้งนั้น เริ่มจากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกวัย 24 ปีที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างมากหลังเหมาคนเดียว 2 ประตูพาเลสเตอร์ชุด U23 ไล่ถล่มเอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด U23 ไปถึง 4-2 เขาลงสนามให้กับเลสเตอร์ U23 ไปแล้ว 11 นัดยิงไป 4 ประตูทำไป 1 แอสซิสต์และมีเป้าหมายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ ส่วนคนที่ 2 เบนจามินเดวิสแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษดีกรีทีมชาติไทยวัย 20 ปีเป็นกำลังหลักสำคัญในแดนกลางให้กับฟูแล่ม U23 มาตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมกับได้รับสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดยาวถึง 2 ปีเป้าหมายของเบเดวิสคือการขึ้นสู่ชุดใหญ่ให้ได้เช่นเดียวกัน รายที่ 3 จูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 16 ปีได้รับสัญญาฉบับแรกกับทางเชลซี U18 พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลข 9 ลงล่าตะข่ายให้กับทีมด้วยผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมยิง 11 ประตูจากการลงสนาม 9 นัดกับเชลซี U18 ปี เขาถูกเรียกติดทีมชุด U23 อย่างรวดเร็วและมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าชัยชนะทั้ง 2 นัดที่เขาลงสนามโดยการพาทีมเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ U23 ไป 3-2 และเขาก็ทำประตูแรกให้กับทีมชุด U23 ได้สำเร็จไล่ถล่มเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปถึง 6-1 อีกด้วย จากนั้นเขาก็ถูกเรียกซ้อมกับเชลซีชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง 16 ปีเท่านั้นและได้รับการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกทันที ทั้งนี้ทั้ง 3 ต่างมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงต้องลุ้นกันว่าใครจะจารึกชื่อเป็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อกับชุดใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่มีคิวกลับมาแข่งขันกันในช่วงเดือนมีนาและมิถุนายนทีมชาติมาเลเซียที่อยู่ในกลุ่ม G ได้ออกไอเดียขอเตะฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 ในเดือนมิถุนายน หาก 4 ทีมเห็นด้วยในการให้ทุกทีมลงเล่นในสนามบ้านเป็นกลางเพื่อตัดปัญหาเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ ภายหลังจากที่รัฐบาลมาเลเซียออกคำสั่งควบคุมการเดินทางของประชาชนอีกครั้งในช่วงโควิด -19 ทำให้สมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียผุดไอเดียตามที่ฟีฟ่ากับ AFC วางไว้ ให้แต่ละชาติหารือเรื่องคิวเตะรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ 2 ในเดือนมีนาหรือมิถุนายนกันเองมาเลเซียเผยว่ากำลังหารือกับสมาพันธ์ลูกหนัง UAE เวียดนามไทยและอินโดนีเซียในการหาทางออก เรื่องนี้ New Straits Times สื่อหัวยักษ์ของแดนเสือเหลืองระบุหากทุกชาติตกลงกันได้ทั้ง 3 นัดจะโยกไปเตะในเดือนมิถุนายนในสนามกลางและคาดว่าจะได้ความคืบหน้าในช่วงกลางสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ยังต้องดูอีกว่า UAE กับไทยที่มีข่าวอยากเป็นเจ้าภาพรอบคัดเลือกจะยอมรับเงื่อนไขนี้หรือไม่ โดยสถานการณ์ของกลุ่ม G เวียดนามอันดับ 1 ลงเล่น 5 นัดมี 11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 5 นัดมี 9 แต้ม ไทยอันดับ 3 5 นัดมี 8 แต้ม UAE อันดับ 4 4 นัดมี 6 แต้ม และอินโดนีเซีย 5 นัดยังไม่มีแต้ม ส่องคอมเมนต์แฟนบอลฮองอัญญาลายหลังจากทีมประเดิมเก็บชัยชนะนัดแรกในศึกวีลีก 2021 ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชชาวไทยเพิ่งคุมทีมลงสนามในศึกวีลีกนัดที่ 2 เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาโดยเอาชนะซองลามเหงืออันไป 2-1 เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ ในเกมดังกล่าวได้รับความสนใจจากแฟนบอลเวียดนามและแฟนบอลฮองอัญญาลายเป็นจำนวนมากหลังจากเก็บชัยชนะนัดแรกสำเร็จแฟนบอลจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันครับ ขอแสดงความยินดีกับโค้ชซิโก้และนักเตะฮองอัญญาลายทำได้ดีมากแล้วผู้เล่นตั้งใจอีกนิดก็ประสบความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีกับโค้ชซิโก้และฮองอัญญาลายที่ได้รับชัยชนะครั้งแรกของฤดูกาลนี้ อะไรที่ผิดพลาดก็ค่อยๆปรับปรุงไม่สามารถแก้ไขให้รวดเร็วได้ฉันสนับสนุนทีมเสมอ ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมีความกระตือรือร้นออกบอลรวดเร็วผู้เล่นฮองอันทำได้ดีขึ้นโดยทั่วไปแล้วความแข็งแกร่งจะต้องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆความศรัทธาของฮองอัญญาลายกำลังกลับมาอย่างช้าๆชัยชนะในวันนี้ก็มีความสุขแต่ไฮไลท์ของวันนี้คือการเคลื่อนที่ที่กว้างขวางมากยังโดดเด่นเช่นเคยแต่การเปลี่ยนตัวของซิโก้มาแทนที่เลืองส่วนเชืองค่อนข้างน่าผิดหวัง ไม่ได้ดูฮองอัญญาลายเตะดีอย่างนี้มานานแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุง หวังว่าฮองอัญญาลายจะยิ่งใหญ่กว่านี้ด้วยการนำของอัจฉริยะไม่ควรเป็นแค่แข้งเยาวชนตลอดไป วีลีกปีนี้มีโค้ชเกียรติศักดิ์และโค้ชลีที่อันตรายฉันจะสนใจลีกมากกว่านี้ กองกลางยังขาดพลังในการสู้รบ ฉันหวังว่าทุกเกมของโค้ชซิโก้จะมีความสุขแบบนี้ขอให้ฮองอัญญาลายมีคะแนนสำหรับทุกเกม ยินดีด้วยแต่กองกลางต้องดีกว่านี้ ทีมยังไม่สู้ดีนักอาจจะต้องการเวลามากกว่านี้ มันยอดเยี่ยมมากจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ก็โอเคนะ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือของฮองอัญญาลายเปิดใจหลังพาทีมปลดล็อกชัยชนะนัดแรกในวีลีกเหนือซองลามเหอัน 2-1 ด้วยประโยคสุดซาบซึ้งผมไม่เห็นรอยยิ้มแบบนี้จากบอสมานาน จากผลงานที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ปัจจุบันรับงานคุมทัพฮองอัญญาลายในศึกวีลีกเวียดนามสามารถพาทีมปลดล็อกชัยชนะเหนือซองลามเงอัน 2-1 ในเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซิโก้เปิดใจหลังเกมว่า ผมพยายามบอกผู้เล่นว่าไม่มีเกมไหนที่ง่ายการเก็บ3คะแนนนี้ถือว่าสำคัญมากอยากจะขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจเราโชคดีที่เล่นดีในแมตช์นี้ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทีมยังต้องเดินหน้าต่อไปและยังคงต้องทำงานหนักในเกมที่เหลือ นอกจากนี้โค้ชซิโก้ยังเปิดเผยถึงด่วนเหงือนดึกประธานฮองอัญญาลายที่ปลูกปั้นเขาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะและเป็นผู้ที่ชักชวนให้เข้ามารับงานคุมทีมในครั้งนี้ว่า นานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้จากบอสดึก ปัจจุบันฮองอัญญาลายมี3คะแนนจากการลงสนาม2นัดโดยนัดต่อไปจะเปิดบ้านเจอกับบินดินในวันที่31มกราคมนี้ ชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยหายจากอาการบาดเจ็บแล้วลงซ้อมกับต้นสังกัดแบบเต็มที่ ภายหลังจากเจชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยของคอนซาโดเลซัปโปโลต้องเจอการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวได้ลงสนามให้กับคอนซาโดเลในลีกไปเพียง18นัดเท่านั้นยิงไป1ประตูกับอีก5แอสซิสต์ จนชนาธิปต้องกลับมาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่ประเทศไทยเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาทั้งการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพรวมถึงทำกายภาพบำบัดอีกด้วยล่าสุดเจชนาธิปได้เดินทางกลับไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อลงซ้อมช่วงปรีซีซั่นกับทีมแล้ว เพื่อเตรียมทัพก่อนจะเปิดฤดูกาล 2021 ในช่วงปลายกุมภาพันธ์นี้ ชนาธิปสงกระสินได้เปิดเผยว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของเขาได้หายดีแล้วและน่าจะช่วยทีมได้ในนัดเปิดสนาม ตอนนี้ก็ดีมากขึ้นแล้วครับตอนผมกลับมาไทยหมอบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สามารถรักษาได้ ผมพร้อมแล้วสำหรับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาเจอเพื่อนร่วมทีมทุกคนอีกครั้งปีนี้เป็นปีที่ยากของเราแต่เราจะสู้ไปด้วยกันและต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือด้วย สำหรับโปรแกรมแข่งนัดแรกของศึกเจลีก 2021 คอนซาโดเรซัปโปโลจะเปิดรังรับการมาเยือนของโยโกฮาม่า FC ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ส่องกฎใหม่ไทยลีกแมตช์รีสตาร์ทใช้ครั้งแรกประวัติศาสตร์บอลไทย ศึกฟุตบอลไทยลีกเลกที่ 2 เตรียมคัมแบ็กแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกวันที่ 31 มกราคมนี้คู่เปิดสนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับการท่าเรือ FC โดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกได้กำหนดกฎใหม่การแข่งขันเป็นการใช้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์บอลไทยโดยจะใช้ในโปรแกรมทั้งหมดที่เหลือในฤดูกาลนี้ กฎใหม่ดังกล่าวคือโควต้าการเปลี่ยนตัวนักเตะระหว่างเกมการแข่งขันจากปกติเปลี่ยนได้3จะเพิ่มเป็นเปลี่ยนเป็น5คน แต่ละทีมสามารถเปลี่ยนตัวได้3ครั้งไม่รวมช่วงเวลาของการเปลี่ยนพักครึ่งเวลา ซึ่งกฎใหม่ของไทยลีกนั้นเป็นการรองรับโปรแกรมการแข่งที่จะมีการเตะแบบติดต่อกันที่จะรวมเกมกลางสัปดาห์ถึง5นัดเพื่อเร่งให้ลีกจบภายในเดือนมีนาคมนี้ ส่วนการแข่งขันฟุตบอลถ้วย FA คัพหรือการแข่งขันเพลย์ออฟจะมีการต่อเวลาพิเศษออกไปอีก30นาทีและจะอนุญาตให้สามารถเปลี่ยนเพิ่มได้อีก1คนแต่จะเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่รวมช่วงก่อนเริ่มต่อเวลาและพักครึ่งต่อเวลา ในกรณีที่หากทีมไหนยังใช้โควต้าเปลี่ยนตัวไม่ครบในช่วง90นาทีก็จะรวบยอดมารวมไว้ในช่องของการต่อเวลาพิเศษด้วย กวินธรรมสัจจานันท์ในด่านทีมชาติไทยไม่สามารถเบียดตำแหน่งตัวจริงในถิ่นซัปโปโรได้และพลาดโอกาสจารึกชื่อเป็นผู้รักษาประตูไทยที่ลงสนามบนเวทีเจลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์โดยมิซ่ามิฮาโรเปโตวิชเลือกที่จะส่งในด่านทาคาโนริซูเกโนะลงสนามอย่างต่อเนื่องถึงแม้เขาจะเสียประตูไปมากถึง 43 ลูกก็ตาม ในสนามดูเหมือนว่ากวินกับซูเกโนะจะเป็นคู่แข่งที่จะต้องเบียดแย่งมือหนึ่งกันแต่ตามจริงไม่ใช่เช่นนั้นไปส่องคอมเมนต์ของทาคาโนริซูเคโนะที่ส่งความรู้สึกคอยให้กำลังใจตองกวินดังต่อเนื่องถึงแม้จะเป็นคู่แข่งในสนามและก็ย้ายออกจากถิ่นซัปโปโรไปแล้วก็ตาม ล้วนแต่เป็นความรู้สึกของความเป็นเพื่อนและมีความเป็นมิตรภาพต่อกันโดยตองกวินอยู่ระหว่างฟิตร่างกายซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการไปเบียดแย่งมือหนึ่งในถิ่น OS ลูเวน